อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาจัด tier นะจ๊ะก็หลายๆคนขอมาว่าแต่เซตนี่ควรเล่นเซตไหนดีครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่ยังเลือกเซตไม่ได้นะครับผมก็จะมาจัด tier ให้นะครับก็มีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับแต่ละเซตนะครับก็ได้มาทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเซตไหนที่ผมไม่ได้มาใส่ก็ขอโทษด้วยกันที่อันนี้คือเป็นเซตนะครับไม่ได้เป็นพวกธงอะไรผมไม่ได้มาใส่นะครับธงไทยอะไรอย่างนี้ไม่ได้มาใส่นะครับหรือว่าเป็นเซตพวกกระป๋อมอะไรอย่างนี้ไม่ได้มาใส่นะครับทุกคนนะก็อันนี้เอาแค่เซตอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคนครับเซตแรกแล้วผมก็ยังมันมีทั้งหมด SS ก็คือเล่นได้ทุกอย่างแล้วก็แบบดีสำหรับผมแล้วกันเนาะก็จะเรียง 1 2 3 ข้างบนนะถ้าดีเยอะนะครับผมก็อันนี้ก็ดังตามลำดับลงมานะครับก็มุมมองผมนะครับแล้วก็ความคิดส่วนตัวของผมนะครับใครคิดว่าเซตไหนดีก็ไม่ว่ากันนะครับก็สำหรับมุมมองผมแล้วก็ราคาที่รับไหวด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับเซตแรกครับผมขอให้กับเซตผสมเก่าก่อนเลยครับผสมเก่าตอนนี้ครับถามว่ามันยังมันเล่นได้ไหมครับสำหรับผมผมคิดว่ามันวงไม่กว้างครับแล้วก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้หวือหวานะทุกคนนะก็ยังให้เป็นแอคสาวนะครับตัวนี้แอคสาวดีกว่านะครับเพราะฟาร์มยากมากๆเลยครับมันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วก็ราคาเซ็ตตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ100 ถึง 200 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับสายฟาร์มหรือใครจะไปทำ PVP เลยเนาะก็ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ครับต่อมาครับผมเซตอาลาดินนะครับอาลาดินก็ผมให้เป็นสาวได้ไหมก็ได้ครับแต่ผมอยากให้เป็น B แล้วกันนะเซตนี้ยังดีกว่าเซตผสมเก่าผมว่าในการฟาร์มมันยังฟาร์มได้อยู่นะครับในบางดันแล้วกันเนาะผมว่าย้ำแล้วในบางดันนะมันยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ผมว่าไม่แนะนำให้เล่นเซตนี้แล้วกันนะครับอาดินไม่ได้ตอบโจทย์อะไรแล้วครับตอนนี้ครับโอเคไหมต่อมาครับผมเป็นพงไพครับพงไพถามว่ามันฟาร์มได้ไหมผมว่ามันฟาร์มได้ครับมันฟาร์มได้เลยนะผมแล้วระยะไกลมันดีด้วยครับผมให้เป็น A แล้วกันนะครับน่าจะดีกว่าอาลาดินนะครับเพราะว่ามันยิงไกลแล้วมันหาว่ามันโกงไหมก็โกงครับโกงอยู่นะก็ฟาร์มเกฟโฟได้1 2 3 4ได้ครับแล้วก็ มีในวงในวอลนัวก็เล่นได้ครับ PP ก็พอเล่นได้ครับก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเนาะสำหรับพงไพฟอเรสนะจ๊ะต่อมาครับผมโอเวอร์โหลดครับโอเวอร์โหลดนี่สำหรับผมนะผมให้เป็นA นะครับเหมือนกันนะครับ A เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับ A เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับพงไพนะแต่มันตัวนี้มันสามารถวอลได้ด้วยนะครับถ้าใครแบบมีงบน้อยๆนะครับจับต้องได้ด้วยครับวอลได้ด้วยครับ1 2 3 4ลงได้หมดเลยครับตัวนี้ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่คือตอนนี้ราคาอ100ถึงอ150นี่ราคาพันต้นๆถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะตัวนี้ก็โหดนะถามว่าทำไมไม่ให้ S ก็คือตอนนี้มันยังมีเซตที่แบบโหดกว่ามันอยู่แล้วนะครับเพราะใครๆก็น่าจะรู้แต่ผมแนะนำให้เป็น A พอเล่นได้นะครับตัวนี้ PP ก็พอเล่นได้นะครับก็ต่อมาก็เป็นคอสมิกเลยนะทุกคนนะผมให้ S S S เลยครับก็ฟาร์มได้แน่นอนครับ 100% ครับ1 2 3 4 ทุกดันได้หมดเลยครับแล้วก็เซตมันเป็นเซตแบบโหดแต่ก็ต้องดันคีนิดนึงเพราะว่าตัวมันไม่มีคีมันน้อยมากแล้วหรือไม่มีเลย ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับสายฟาร์มที่เข้ามาเล่นแต่ราคาค่อนข้างแอบแรงนิดนึงเดิมๆอยู่ประมาณ4แบงค์เทา5แบงค์เทาได้เลยนะครับราคาอาจจะแรงนิดนึงครับแต่ผมก็ยังจะเชียร์ถ้าเราไม่ได้เป็นสาย war นะเราจะเชียร์เป็นตัวนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อมาครับผม sniper นะครับผมคิดว่าเซต sniper ฟาร์มได้ไหมมันฟาร์มยากมากผมให้เป็นเซต B แล้วกันนะครับก็ค่อนข้างจะฟาร์มยากครับแล้วก็มันฟาร์มยากนะครับแต่คือในวอลนัวคนจะเอาเล่นกันบ่อยมากครับแต่เซตนี้นะฟาร์มยากมากๆนะครับผมก็มันยิงถามว่ายิงไกลไหมยิงไกลมากๆครับแล้วก็สำหรับผมนะส่วนตัวผมให้เป็น B แล้วกันผมว่าพงไพในการฟาร์มหรือในการ PP น่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ผมให้เป็น B นะครับผมไม่ได้โหดโหดขนาดนั้นนะครับต่อมาครับเซตดาบยกดาบยกผมให้เป็น B เหมือนกันครับก็เซตมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ในการอะไรขนาดนั้นนะครับใน PP ก็ bug นะครับมันนี้ยังไม่แก้นะ bug PP นะครับถามว่าลง rank ถามว่าใน PP ถามว่าในดันมันเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่มันก็จะยกช้าหน่อยถ้าเราไม่แรงพอก็ยกแล้วเสียเวลาประมาณ 5 วิเลยในการยกของมันนะครับมันยกแล้วก็บึ้มบึ้มอะไรเงี้ยถ้ายกบอสไม่ตายในทีเดียวนี่คือโอ้โหยับแมวมากๆครับผมก็ยังแนะนำให้ไปเซตถ้าจะใส่เซตดับยกนะครับในการฟาร์มผมว่าแนะนำไปพงไพดีกว่านะครับถ้าตอนนี้นะก็ไม่ค่อยได้โหดขนาดนั้นละผมดับยกนะครับเอาไปเป็นเซตอะไรได้ครับประมาณนั้นครับต่อมาครับผมจีโนบิครับจีโนบินี่ฟาร์มได้ไหมผมว่ามันฟาร์มได้ครับ ฟาร์มได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำแล้วกันนะเซตมันก็ไม่ได้เขาได้ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับก็เซตบีก็ยังฟาร์มได้เป็นเซตแรกๆและเป็นเซตแรกของเซิร์ฟด้วยที่เข้ามาในเกมด้วยนะครับเซตนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะอดีต 80,000 นะครับเซตนี้นะครับ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ครับก็ไปศึกษาราคากันผมก็น่าจะคิดว่าประมาณ 300ถึง400 บาทได้ครับตัวนี้นะโหดนะครับโหดโหดเท่ด้วยนะครับเท่ด้วยมีแสงตรงแขนนะครับโหดโหดอยู่นะครับต่อมาครับวอร์ดิสนะครับวอร์ดิสผมยังให้เป็น S S S ละกันนะครับว่าบางคนก็ยังใช้กันอยู่ครับแล้วก็ status มันก็โหดเอาเรื่องเลยครับไม่แพ้ Cosmic ไปเท่าไหร่ครับแล้ว status มันโหด cri damage เยอะมากครับแล้วก็แต่ผมก็ยังย้ำว่ามันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรวิชาหรือว่าแบบความสามารถเลยอันนี้คือแบบเซตนี้มันจะฟาร์มได้ดีก็ต่อเมื่อเราแบบ spam E เป็นนะครับก็คือแบบคุณต้องเล่นเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับเซตวอร์เดสนะครับก็ค่อนข้างจะโหดอีกเซตหนึ่งแล้วก็ status มันก็โหดมากๆ ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณพันต้นๆครับไม่ถึง 2,000 นะครับเซตนี้นะโอเคไหมต่อมาครับผมเป็น War Magic ครับ War Magic ผมคิดว่ามันฟาร์มได้ไหมมันทำอะไรได้ไหมมันฟาร์มได้มัน war ได้ครับตัวนี้ผมให้เป็น A แล้วกันนะครับก็ค่อนข้างจะโหดแต่ก็ bug อยู่เหมือนเดิมนะหลายๆดันมี multiverse นะผมมี bug ใน PP นะครับแต่ตอนนี้ก็ฟาร์มได้วงมันกว้างมากๆครับ War Magic นี่วงกว้างแบบกว้างแบบสัสๆอ่ะคือกว้างจริงครับแล้วก็ในวอนัวมีเล่นแน่นอนครับวอทัวก็พอเล่นได้ครับ PP ก็เล่นได้ครับแล้วก็ดันก็เล่นได้ครับมันเป็นเซตที่ อาจจะแอบครบเครื่องแต่ก็อาจจะช้านะครับถามว่าถ้าเราจะหลบ Q มันถ้าเราจะหลบ E มันทีนึงนะเราต้อง Q ถึง2รอบเลยแล้วกันเนาะ โอเคไหมเซตนี้ก็ตอบโจทย์นะครับพอเล่นได้แต่ว่ามันทางแอคสาวมากกว่านะเซตนี้แอคสาวจัดเลยนะสวยจัดเลยนะครับต่อมาครับผมเป็นเซตของ Geno X ผมก็ให้ไปอยู่คู่กันเลยครับ Geno X ก็แอคสาวดีกว่านะครับแอคสาวดีกว่านะเซตนี้ก็มันใส่แอคสาวดีกว่ามันอาจจะ status อาจจะดีนะครับส่วนมากเขาจะใส่แค่3ส่วนนะครับใส่เป็น3ส่วนไปฟาร์มนะ3ส่วน3ส่วนเจโน3ส่วนเจโนครับผม3ส่วนพวกวิหก3ส่วนอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าโคมาผสมให้มันได้โหดๆนะครับก็ผมก็ยังแนะนำเป็นเซตผมก็ยังแนะนำให้อยู่แอคสาวแล้วกันมันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวมันน้อยมากๆเลยครับประมาณนั้นนะต่อมาครับผมเซตวอลซามูไรนะครับผมวอลซามูไรผมก็ยังให้เป็น A นะครับเลือกใช้ได้ครับ A นะ ผมว่ามันดีดีดีเลยครับว่าเพราะอะไรครับราคาถูกครับย่อมเยาย่อมเยามากๆสำหรับมือใหม่ที่มาเล่นวอลซามูไรครับย่อมเยาและ E ง่ายๆนะครับผมแล้วก็มันราคาไม่ค่อยแพงขนาดนั้นครับและ status ก็โหดกว่าเซตปกติเพราะว่ามันคือวอลนะครับคือว่าวอลซามูไรคือโหดกว่าแน่นอนครับ status มันไม่แย่เลยครับราคาต้นๆก็อยู่ประมาณสัก500ถึง600 บาทนะประมาณนี้แล้วกันเนาะต่อมาครับผมเซตเบสครับเซตเบสนี่ผมให้เป็น B แล้วกันนะมันยังฟาร์มได้อยู่ครับมันไม่ได้แย่แย่ขนาดนั้นครับมันยังฟาร์มได้อยู่นะผมให้เป็นดับ2แล้วกันมันฟาร์มได้อยู่ก็คือเซตพ่นยุงนะใครที่ยังไม่เข้าใจครับเซตเบสนะครับเซตพ่นยุงนะครับก็พอฟาร์มได้ในวอลนัวยังมีคนมาเล่นนะครับผมในPP ก็ยังมีคนเอามายิงนะครับแต่ PP ช่วงนี้หาห้องยากมากครับก็พอเล่นได้ครับเซตเบสแต่ผมไม่แนะนำแล้วกันนะถ้าจะเลือกใช้นะครับก็ฟาร์มก็ดู A กับ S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  นะครับก็คือน่าจะดีสุดละต่อมาครับผมวิหกครับวิหกนะครับตอนนี้โอ้โหวิหกครบเครื่องมากครับผมแนะนำเป็น S S S นะครับในการฟาร์มนะครับไม่ว่าจะฟาร์ม PP นะครับหรือว่าจะ ไปในวอลนะผมวอทัวร์วอนัวอะไรก็ได้หมดครบเครื่องจริงๆครับเซตนี้ครับวอลวิหกครับหรือวอลกาชาแมนครับมันโหดจริงนะผมก็ยังเชียร์อยู่ว่าผมว่ามันโหดกว่าวอลเดสนะครับมันโหดกว่าวอลเดสนะครับมันโหดกว่าวอลเดสแล้วกันนะผมก็เชียร์วอลวิหกอยู่เพราะว่ามันไกลครับมันไกลมันกว้างนะครับแล้วมันก็เร็ว status ก็ไม่ได้แย่ราคาก็ย่อมเยาครับบวก7อยู่ประมาณพันต้นๆเองนะครับก็ไปจับไปจองกันได้ครับเซตนี้นะครับโอเคไหมต่อมาครับผม Dark Avenger ครับ Dark Avenger ผมแนะนำเป็นแอคสาวแล้วกันครับเซตแอคสาวอีกเซตหนึ่งนะครับ Dark Avenger ครับก็จะมีออร่าจอมมันโผล่ขึ้นมาจากเป็นประดับหัวเรานะก็จะเป็นออร่าดำๆมืดๆนะครับเป็นแบบสวยแหละแอคสาวได้เลยอ่ะสาวกรี๊ดอ่ะคือใครมีเซตนี้คือสาวมองสาวกรี๊ดเลยอ่ะคือโหดอ่ะโหดแน่แม่จ๋าก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแอคสาวไปแล้วกันนะครับต่อมาครับผมกระบองฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้ครับฟาร์มได้ครับผมให้เป็น A แล้วกันนะตอนนี้นะก็ให้เป็น A ตรงนี้แล้วกันให้หัวเลยแล้วกันนะครับมันฟาร์มได้แน่นอนครับเซตกับรองครับหรือว่าเซต Iron นะครับ Iron Warrior นะครับก็ในวอล top form อยู่แล้วครับในวอลนี่คือ top tier แน่นอนครับในวอลนะอันนี้คือพูดถึงภาพรวมแล้วกันเนาะในวอล top tier ครับฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้ครับเพราะว่าเรามันฟาร์มได้แน่นอนครับเพราะมันไกลครับมันไกลมันไกลแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือล็อกคนนะครับถ้าใครจะเล่นก็ต้องช่ำนิดนึงถ้ามี monster หรือมีศัตรูอยู่ด้านหลังนะครับมันจะล็อกคนนะครับหรือว่าใครที่ใกล้ศัตรูที่ใกล้สุดมันจะล็อกคนเลยนะครับมันก็จะข้อเสียตรงนี้ครับล็อกคนนะครับแต่ status มันก็คีอาจจะน้อยนิดนึงก็เราต้องยัดเหลืองเข้าไปให้มันด้วยแต่ถ้าเราทำของไม่แรงพอต้องยัดเหลืองนะครับประมาณนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะโหดเลยครับเซตนี้ครับ Iron Warrior ครับต่อมาครับผมเซตเดทธรรมดาครับเดทธรรมดาผมให้เป็น A แล้วกันอ่ะผมให้เป็น A อาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมให้เป็น A ผมคิดว่าเซตมันก็คล้ายๆกับ War Dress ครับแค่เซตมัน status มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่า War Dress ก็ได้ครับผมแล้วก็มันยังฟาร์มได้เหมือนกันครับเพราะว่าระเบิดแต่เทคนิคมันต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะในการฟาร์มของเซตนี้นะครับเทคนิคต้องมีนิดนึงครับว่ามันต้องระเบิด spam E เป็นเหมือนเดิมครับประมาณนั้นนะจ๊ะต่อมาครับผมกาชาแมนครับกาชาแมนผมยังคิดว่ามันยังอยู่ B เพราะว่าอะไรครับอยู่ B เพราะว่าอะไรอยู่ B เพราะว่ามันยากครับมันยากแล้ววงมันแค่วงเดียวมันไม่ได้กว้างเหมือนวอลวิหกนะตัวนี้กาชาแมนธรรมดานี่ผมคิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับหลายคนนะมันเซตที่แบบเอาไว้แอคสาวหรือเปล่าครับก็อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะผมให้เป็น B แล้วกันนะครับต่อมาครับผมเซตซามูไรครับแอคสาวเลยครับซามูไรนี่คือแต่งตัวโคตรเท่ครับมันชุดมันเท่มากครับปิดตรงปิดตาเหมือนโซโลคือแบบแต่มันฟาร์มยากผมไม่ให้เป็นแอคสาวแล้วกันยืนแอคสาวนี่หล่อๆเลยอ่ะคือแอคจริงแอคจังเลยอ่ะตัวเนี้ยแอคจริงแอคจังเลยอ่ะ คือโหดแน่แอคสาวคือโหดแน่ผมไม่แนะนำให้ทำอะไรทั้งนั้นเลยครับ PP ลงดันอย่าไปหาไซส์ชนี้ครับโอเคไหมต่อมาครับผมไรเดอร์โอ้โหไรเดอร์นี่คือยอดฮิตเลยครับไรเดอร์ที่ผมให้เป็น tier แรกๆเลยนะนี่เลยนะคือแบบโอ้โหเซ็ตยอดฮิตเลยอะเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังยอดฮิตกันอยู่ครับและเป็นเซ็ตที่ย่อมเยาครับราคาประมาณ 700-800 บาทนะครับอันนี้คือบอกราคาเลยนะ 700-800 บาทได้ครับ67นะครับผมว่ามันก็เป็นเซ็ตที่แบบอีเร็วมากครับกว้างด้วยครับคือแบบโหดโหดเลยคือแบบมือใหม่ถ้าผมมือใหม่ผมแนะนำเป็นไรเดอร์ครับราคาไม่แพงมากแล้วแบบทำเซตง่ายๆครับคือไรเดอร์ครับตอบโจทย์กับสายฟาร์มนะก็คือเน้นฟาร์มโดยเฉพาะนะ ในวอลนี่หายากหน่อยนะต่อมาครับผมผสมใหม่ครับผสมใหม่นี่ผมให้เป็น เป็น A แล้วกันนะครับผสมใหม่ก็ตอบโจทย์อีกอันนึงเลยตอบโจทย์อีกอันนึงก็ 1 2 3 4 ได้หมดเลยครับเหมือน Cosmic เลยครับแต่แค่ Cosmic มันกว้างกว่าครับแต่ว่าผสมใหม่มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นครับคือแบบมันพอเล่นได้นะและเซ็ตราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ200เดิมๆ200-300นะครับคือก็จับต้องได้แน่นอนแต่คือเราต้องกะระยะเป็นหรือกะเวลาในการระเบิดของมันเป็นด้วยนะถึงจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับผมต่อมาครับผมให้เป็นพงไพพงไพนี่โอ้เพิ่งมาใหม่เลยครับผมก็คือเพนเซตMidnight นะครับ Forest นะครับผมให้เป็น A ครับ A นี่คือโอ้โหผมว่าให้เป็น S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  เลยคือมันโหดมากอ่ะคือมันโหดเลยอ่ะคือพงไพผมไม่มีรูปแบบนี้นะก็คือหาไม่ได้นะครับก็คือเอารูปนี้มาแล้วกันนะครับพงไพนี่คือโหดสัตว์เลยครับก็คือแบบครบเครื่องและ2จังหวะด้วยครับในการยิงครับแต่ราคาเซ็ตมันก็ค่อนข้างจะโอ้โหแบกแบกแบกจัดๆเลยนะคือแบบแบกจัดๆเลยครับตอนนี้ครับแบกแบบแบกแบกแบกอ่ะแบกแบบราคาประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ6 ถึง 7 7แบงค์เทาได้ครับราคานะค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องเลยครับแต่มันดีนะคือมันยิงไกลด้วยครับยิงไกลแล้วก็มีลูกศรตกลงมาเป็นจังหวะที่2คือค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องครับแต่ราคาก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับต่อมาครับผมเป็นวอลไม่ใช่วอลครับขอไปครับเป็นต่อมาครับเป็นเมจิกธรรมดาครับเมจิกธรรมดาผมให้เป็นระดับ B แล้วกันนะเพราะว่าเซตมันยัง bug นะครับแล้วก็เซตมันก็เหมือนวอลเมจิกครับแต่แค่วงมันเล็กกว่าและเป็นสีเหลืองนะครับก็ ก็ไม่ค่อยได้แนะนำให้เท่าไหร่นะครับก็มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะเซตนี้นะก็ยังพอฟาร์มไม่ได้ยังพอฟาร์มได้แหละแต่ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะโอเคไหมก็ให้เป็น B แล้วกันนะผมต่อมาครับผมไซเบอร์โคมครับไซเบอร์โคมนี่ผมให้เป็นโนหนึ่งแล้วไซเบอร์โคมโนหนึ่งเลยครับไซเบอร์โคมนี่ต้องโนหนึ่งเท่านั้นนะผมไม่มีใครเท่าไซเบอร์โคมได้แล้วครับบอกเลยนะคือเซตราคาโคตรย่อมเยาวครับใส่เดิมๆเท่ากับใส่เดิมๆของเนี้ยมีคนบอกว่าได้โอเวอร์อ120เลยนะครับถึงอ150เลยนะแล้วถ้าตอนนี้ใครใส่อ100นี่คือ status โคตรบ้าทำฮิต5,000แบบง่ายๆในงบไม่ถึง 5,000 ใส่เซตดีเซตเดียวอ100นี่คืองบประมาณ 2-3,000 นะครับได้ฮิตประมาณ 3,000 แล้วครับยังไม่ใส่ cash นะผมบอกเลยว่าไซเบอร์โคมนี่โนหนึ่งแน่ๆครับใครจะเถียงก็ใจขาดอะมาดิก็ไซเบอร์โคมนี่คือ1 2 3 4 ลงได้แน่นอนครับ ทุกดันได้หมดครับ แล้วก็ยิงช็อตนะครับ Overload คือข้อดีมันยิงช็อต เราสามารถสแปมในการเตะบนดีซิตหรือลงดีซูโม่ต่อได้เลยนะครับ คือค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยครับเซตนี้นะ ราคาอ100ถึงอ150อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เองนะ ไม่ถูกไม่แพงด้วยครับ ตอนนี้ถูกๆนะอ100นะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็ยังใช้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้โหดจริงๆนะครับโหดมากนะครับโหดมากโหดที่หนึ่งอ่ะคือที่หนึ่งในใจผมอ่ะละกันว่ะแต่ว่าโคมครับ status มันดีครับทำตัวบางได้สบายครับใครอยากเล่นตัวบองตัวบางใครอยากเล่นในวงในวอลยิงเผามันๆนะตัวนี้นะครับผมตอบโจทย์แน่นอนครับ ต่อมาครับผมเซตไฟลอดครับไฟลอดผมให้เป็นA แล้วกัน A นะตัวนี้ก็โหดโหดเลยผมว่าโหดนะในการลงดัน 1 2 3 4 นะได้หมดเลยครับผมให้เป็นอยู่หน้าผสมอยู่หน้าผสมไหมอยู่หน้าผสมแล้วกันนะครับว่าน่าจะโหดนะไฟโหลดแต่มันหายากแล้วราคาแพงนะราคาตรงนี้อยู่ประมาณ800-900 ได้อยู่นะบวก7ราคา800-900แต่มันหายากมากๆครับคนไม่ค่อยปล่อยครับเซตนี้นะครับไฟหลอดมันต่อยพื้นนะลงจีนโคตรไวนะครับเซตนี้นะไฟหลอดนะมันโหดจริงๆนะไปหาจับตองกันได้นะครับต่อมาครับเป็นเซตซอเบตผมให้เป็นระดับ A แล้วกันระดับ A นี่น่าจะโหดกว่าทุกเซตเลยใน A นะผมว่าซอเบตนี่ตอบโจทย์แต่ราคาก็ค่อนข้างจะแอบแรงนิดนึงอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับบวก7ประมาณพันต้นๆไม่แพงมากๆนะพันต้นๆเท่านั้นแต่ผมว่าน่าจะตามมองได้โอเคไหมแล้วก็เซตสุดท้ายครับเป็นเซตชิโนบินะครับก็คืออาบิชิโนบิก็สามารถฟาร์มได้แน่นอนครับแต่ผมให้เป็น S S S ครับก็คือชิเซตใหม่นี่คือต้อง S S S เท่านั้นนะครับก็คือมันโหดนะโหดเลยนะครับแต่ก็ราคาตอนนี้อยู่เดิมๆประมาณ3แบงค์เทาถึง3ถึง4แบงค์เทานะครับประมาณนั้นนะครับก็ค่อนข้างจะหายากด้วย แต่ก็มีขายเรื่อยๆนะครับเซตนี้มีขายเรื่อยๆนะก็ประมาณนี้ครับในการจัด tier สำหรับของ Fanta TH กับใครมองใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ว่าเซตพี่จัดมั่วซั่วหรือเปล่า อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะว่าความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ก็ใครจะมองว่าไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่คือความคิดส่วนตัวผมนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าผมแนะนำผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่เลยที่แบบไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะผมแนะนำเป็นซอเบตไรเดอร์นะครับซอเบตไรเดอร์V63เซตนี้นะผมก็คือมันไม่ได้คิดอะไรครับถอดสมองเล่นได้เลยครับก็คือซอเบตนี่คือถ้า E ของมันเกี่ยวมานะผมแล้วก็ E แล้วก็ลงพื้นนะครับถ้าใครยังดูคลิปไม่ได้ครับเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะผมก็ ลอง search หาดูครับผมเคยรีวิวทุกเซตแล้วครับทุกเซตที่มีเข้ามาในเกมรีวิวไปหมดแล้วนะครับก็ลองไป search ในช่องผมได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรทักมาส่วนตัวผมได้เลยครับสอบถามได้หมดเลยนะครับผมในการจัดเซตนะครับหรือว่าทำงบเท่านี้ งบเท่านี้จัดเซตเท่านี้เอาอะไรดีก็ทักผมมาได้นะจ๊ะตามนี้แล้วกันผมแนะนำเป็น3เซตนะสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าใครมือโปรแล้วก็วอลเดสตอบโจทย์นะคอสมิกพงไฟนะโอเวอร์โหลดนะไม่ใช่โอเวอร์โหลดดิไซเบอร์โคมนะครับแล้วก็ชิโนได้หมดเลยครับแต่ถ้าเซต tier B นี่ผมอยากไปหาเล่นนะครับอยากไปหาฟาร์มนะผมไม่แนะนำแล้วกันนะเฮ้ยขาดลิงกิงกังวะเนี่ยโอ้โหลิงโนหนึ่งกูขาดลืมได้ไงนะลิงเหรอเฮ้ยโอ้โหขอโทษครับทุกคนขอโทษครับลิงกิงกังผมลืมลิงกิงกังครับโอ้โหลิงในตำนานไอ้เหี้ยเซตยังโหดขอโทษครับ ลิงนี่ครับผมให้เป็นเซต A ครับ A ครับแต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นนะผมให้เป็น A พอฟาร์มได้ครับพอฟาร์มได้พอแบบผมไปวัดไปวาได้อยู่แบบลิงอ่ะก็พอฟาร์มได้ลิงก็โหดอยู่แต่แค่ถ้า status เราไม่ถึงมัน spam E ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเก็บกระบองช้านะแต่เซตนี้มันก็สแปมรัวๆได้ครับแต่เราสแปมได้ครับสแปมได้นะก็คือเซตลิงก็ตอบโจทย์ขอโทษขอโทษครับลืมลิงกิงกังครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับก็ใครอยากให้ผมจัด tier อะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับผมก็ความคิดส่วนตัวผมนะจ๊ะไปแล้วครับบ๊ายบายครับ